ครับเรามาดูแสงไฟนะครับ อันนี้หัวค่ำนะครับ ยังไม่มืดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟนะครับที่ได้ วาย แปด นะครับ โอ้โห คัตออฟถือว่าดีนะครับ อันนี้คือโคมโคมเดิมติดรถนะครับ ของสามห่วง จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้ ต้องมีการแปลงนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Tik Banna นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้สั่งตัวหลอดไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นตัว วาย แปด นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพัสดุก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ เผื่อหลอดมีปัญหานะครับ จะได้ส่งเคลมสินค้าได้นะครับ อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ mini แอล อี ดี นะครับ เนี่ยเป็นตัว วาย แปด นะครับ เห็นหลายๆคนนะครับ บอกว่าใช้ดีนะครับ ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับ เพราะว่า รถ โตโยต้า สามห่วงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องไฟหน้าพอสมควรนะครับ ขับกลางคืนเนี่ยแทบมองไม่เห็นนะครับ นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ ซีลหลายชั้นมากนะครับ เปิดออกมาเราก็จะพบถุงมือนะครับ แล้วก็ตัวหลอดนะครับ หลอดเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับฝ่ามือนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ รูปลักษณ์ก็ดูดีเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าโคมไฟ มันเป็นยังไงนะครับ โคมไฟนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขวานะครับ มันก็จะมีปลั๊กนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊ก สี่ เอช นะครับ ของ โตโยต้า นะครับ จะเป็น สี่ เอช นะครับ เราก็ต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ ปลั๊กก็ค่อนข้างที่จะดึงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถก็อายุเยอะแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ปลั๊กออกแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวครอบยางกันฝุ่นนะครับ หลังจากนี้เราก็จะดึงตัวยางกันฝุ่นออกมานะครับ เนี่ยยางกันฝุ่นจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ต้องใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ย ฝุ่นนะครับก็จะเข้าไปในโคมไฟของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับ หลอดไส้ธรรมดานะครับ มาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ตามด้วยที่ครอบยางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นนะครับ แล้วก็ดึงหลอดออกได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองดูนะครับ ว่ามันจะใส่เข้าไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าเห็นบางคนบอกว่ามันสามารถใส่ได้เลยนะครับ แต่ของผม เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันครับว่ามันจะเข้าได้ไหมนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องถอดปลั๊กออกนะครับ เนี่ยมันจะมีปลั๊กข้อต่อออกมาอยู่นะครับ เราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็หมุนพัดลมนะครับ พัดลมอยู่ท้ายหลอดนะครับ หมุนพัดลมออกนะครับ แล้วก็มันจะมีพลาสติกใสนะครับ อยู่หน้าเลนนะครับ เราก็ต้องลอกออกนะครับ แล้วก็ลองยัดดูนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยผมลองยัดแล้วนะครับ มันไม่สามารถใส่ได้นะครับ สำหรับโคมเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าโคมแต่งจะใส่ได้ไหมนะครับ แต่โคมเดิมเนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ สำหรับ Toyota Corolla นะครับ AE หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันติดนะครับทุกคนผมก็ทดลองอยู่นานพอสมควรนะครับ ปรากฏว่ามันไม่เข้านะครับ อันนี้ฝั่งขวา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายครับ เดี๋ยวทดลองยัดดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเข้าไหมนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่เข้านะครับ จำเป็นต้องถอดโคมออกนะครับ
อันนี้คือโคมโคมเดิมติดรถนะครับของสามห่วง จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้ ต้องมีการแปลงนิดนึงนะครับ เนี่ย มันจะติดไอ้ตัวเนี้ยพอดีครับ มันเป็นชั้นพักของมัน เราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวว่าจะต้องใช้สว่านนะครับ ควาน ควานรูนะครับ เพราะว่า ลองยัดดูแล้วมันติดนะครับ เส้นรอบวงจะเป็นรอบนอกพอดี แต่ชั้นในต้องได้ออกนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวหา อะไรมาควานออกนิดนึง
อันนี้ลืมถ่ายนะครับ ตอนคว้านนะครับ อันนี้ก็คว้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้สว่านนะครับ เป็นหัว เขาเรียกหัว อะไรไม่รู้ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ ค่อยๆเกลี่ย แล้วก็ใช้ลมนะครับ เป่าออกนะครับ เพราะว่ามันจะมี ฝุ่นนะครับ ข้างในโคม ใช้ลมเป่า แล้วขั้นตอนนี้เราก็มาประกอบนะครับ อันดับแรกก็ใส่หลอดเข้าไปนะครับ มันก็ใส่เข้าง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีชั้นพักตัวในแล้วนะครับ วิธีการใส่ก็ ต้องดูนะครับว่า หลอดเนี่ยมันตั้งขึ้นยังไงนะครับ เราต้องเอาตัวปรับไฟสูงเนี่ยหันขึ้นข้างบนนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องสังเกตดีๆนะครับ เผื่อใส่เข้าไปแล้วอาจจะ ได้ถอดออกมาอีกนะครับ สำหรับน็อตปรับไฟสูงอยู่ ตัวหลอดนะครับ ผมก็จะหมุนไว้ที่ กลางๆนะครับ อันนี้ก็ถอดพัดลมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยเนี่ยน็อตตัวนี้นะครับ หมุนไว้ที่กลางๆนะครับ ไม่เข้าสุดไม่ออกสุด อันนี้จะเป็นน็อตปรับไฟสูงโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเราจะปรับไฟต่ำเนี่ย เราต้องปรับที่ตัวโคมอีกอีกรอบนะครับ อันนี้ก็จะหมุนไว้ตรงกลาง จะได้ง่ายต่อการปรับนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็จะมีเหล็กนะครับ เหล็กลวดตัวนี้นะครับ กดเข้าไปให้มันเข้าล็อก เท่านี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็จะมาใส่ยางกันฝุ่นนะครับ ใส่ยางกันฝุ่นเข้าไปนะครับ ตรงกลางนะครับสำคัญนะครับ เราต้องกดลงไปให้มันยุบลงไปเลยนะครับ มันจะเข้าล็อกมันพอดีนะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบยางกันฝุ่นนะครับ ใส่ลงล็อกแล้วก็หมุน มันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ มีลงคาถานิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยพัดลมนะครับ ตอนหมุนพัดลมเนี่ยสำคัญนะครับ แนะนำให้กดตัวสายลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าพัดลมทำจากอลูมิเนียมนะครับ มันมีความคมนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะไปถูกับสายนะครับ ทำให้สายบาดนะครับ นี่ของผมก็บาดเข้าไปนะครับ แต่ไม่ลึกนะครับ หมุนเข้าไปพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ต่อมาก็เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กก็ดูดีๆนะครับ มันจะมี มันจะมีลิ้น มันจะมีไอ้ตัวเดือยล็อกของมันนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ หมุน จากนั้นเราก็หมุนไอ้ตัวกันน้ำนะครับ ยางครอบกันน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ เราก็มาใส่เข้าไปที่ตัวรถได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะประกอบนะครับ อันนี้โคมค่อนข้างที่จะเก่ามากนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรับความร้อนของหลอด แอล อี ดี ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูระยะยาวนะครับ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี เนี่ยมันจะมีความร้อนพอสมควรนะครับ นี่ก็ประกอบฝั่งซ้ายนะครับ ก็ประกอบก็ไม่มีอะไรมากครับ มีน็อตสองตัวนะครับ ขันน็อตให้แน่นก็เป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้ก็มาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็ทำเหมือนกันครับ สำคัญที่สายนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวไอเขาเรียกว่าอะไร ไอตัวดำๆเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ของตัวหลอดเนี่ยมันมันมีความร้อนพอสมควรนะครับ เราต้องเก็บให้ห่างจากตัวสายไฟนะครับ กลัวสายไฟละลายนะครับ ใช้เคเบิลไทล็อก ก็จะประกอบยากนิดนึงนะครับฝั่งนี้
ก็ ใส่เรียบร้อยลองทดสอบเปิดไฟดูนะครับ ประมาณนี้ นี่จะเป็นไฟสูงนะครับ กลางวันกลางวันยังขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวดูพัดลมก่อน พัดลมข้างนี้หมุนนะครับ ข้างนี้ก็ หมุนนะครับ
ก็สำหรับการติดตั้งนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ วาย แปด นะครับลงบนเจ้า Toyota Corolla สามห่วงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ